รักแรกและรักเดียวของแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด เสถียรเสถียรสุด มหาเศรษฐีเจ้าของเพลินจิตอาเขต ผู้ชายเบื้องหลังแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด รวมถึงเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน การเป็นเมียน้อยของใครคนหนึ่ง ชีวิตมันก็จบเพียงเท่านั้น มันไม่ได้เติบโตต่อ เพราะชีวิตมันไม่ได้มีแค่นั้น ชีวิตไม่ได้เป็นแค่ของใครคนหนึ่ง คือคำสารภาพของแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด ในหนังสือเล่มโต ชื่อแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด ก้าวย่างทางปัญญา เขียนโดยมนทิรา จุฑาพุทธิ วางแผงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นทำให้ผู้กังขาเกี่ยวกับการออกบวชของท่านเข้าใจเต็มร้อย หลังจากเคลือบแคลงใจมานานหลายปี นางสาวศันสนีย์ปัญญสิริ อดีตรองมิสออดัสอันดับหนึ่ง ผู้กำลังเป็นประชาสัมพันธ์ สถานบริหารร่างกายเวิร์คลับ เป็นนางแบบผู้สวยเก๋ บุคลิกงาม มารยาทดี พูดด้วยซุ้มเสียงนุ่มนวล ไพเราะ อีกทั้งยังเป็นพิธีกรชื่อดังทางทีวี พบรักกับเสถียร เสถียรสุด หนุ่มใหญ่รูปหล่อ ผู้จบการศึกษาจากประเทศอังกฤษ เขาเป็นหลานพญา และยังเป็นเจ้าของเพลินจิตอาเขต แหล่งช้อปปิ้งชั้นนำเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ดูเหมือนชีวิตล่องลอยอยู่บนสวรรค์ แต่หนึ่งปีผ่านไป ศันสนีย์จึงรู้ว่า ฝ่ายชายมีครอบครัวแล้ว ความสุขสั้นๆ ที่คั่นอยู่บนกองทุกข์มหึมา ทำให้หญิงสาวตัดสินใจ หันหลังให้กับทางโลกโดยเด็ดขาดในสี่ปีต่อมา ลึกอยู่ในใจนั้น ท่านทราบว่า แม่ผู้เคยเป็นบ้านเล็กของนายอำเภอบางประหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรมตรอมอย่างไร โดยเฉพาะหลังจากมีลูกสาวคนที่สอง นามศันสนีย์ไม่กี่วัน นายอำเภอไปเยี่ยมและประกาศว่า เด็กหญิงหาใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของเขาไม่ เหตุเพราะเขาพบผู้เป็นแม่เป็นครูประชาบาล นิสัยดี เพียงคืนเดียว แล้วห่างหายนานเกือบสิบเดือน เพราะถูกบ้านใหญ่ควบคุมตัวไว้ ไม่ให้แอบพบครูผู้น่าสงสาร ผู้จบชีวิตด้วยโรคหัวใจ ขณะศันสนีย์อายุแค่สิบห้าปี เสถียรเสถียรสุด กลายเป็นคู่บุญ หรือโยมอุปถากของแม่ชีศันสนีย์ทันที ที่แม่ชีเริ่มบวชที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ซึ่งตั้งอยู่ในซอยวัชรพล ถนนรามอินทรากรุงเทพ พระครูภาวนาพิธาน เจ้าอาวาส คอยเกื้อกูลทางสติปัญญา ให้ผู้ที่เรียกขานท่านว่า แม่ชีคุณหนู ที่ใครๆรู้กันว่าฉลาด หลักแหลม มุ่งมั่น หัวไว กล้า และทะเยอทะยาน แต่เหี่ยว ดื้อรั้น และเอาแต่ใจตัวเอง แม้จะบวชนานเดือน ก็ยังไม่วางเขี้ยวเล็บเสียทั้งหมด เสถียรเริ่มด้วยการขออนุญาตหลวงพ่อ สร้างกุฏิหลังโตและงาม ด้วยไม้ชั้นดีให้แม่ชีบวชใหม่ หลังพบว่ากุฏิเก่าคับแคบ ตามด้วยให้คนไปปลูกดอกไม้และไม้ประดับรอบกุฏิ และแถมด้วยการทำรั้วไม้ระแนงเตี้ยๆ ล้อมรอบเป็นการกำหนดอาเขต เสถียรแวะไปที่กุฏิแม่ชีทุกวัน เพื่อช่วยเหลืองานต่างๆ และเป็นกำลังใจ โดยมีแม่ชีนกหวีด ผู้เป็นแม่ชีพี่เลี้ยง อยู่เป็นพยานในการคบหากันอย่างบริสุทธิ์ของชายหญิงคู่นี้ ครั้นเห็นแม่ชีอ่านหนังสือของท่านพุทธทาส เสถียรซื้อมาให้อีกกว่าสิบเล่ม พอพบแม่ชีร้อยพวงมาลัยเพื่อนำไปบูชาพระในโบสถ์ เขาซื้อถุงมะลิถุงใหญ่ พร้อมอุปกรณ์การร้อยมาลัยไปฝาก เมื่อรู้ว่าโบสถ์เก่าไม่แข็งแรง เพราะฐานชำรุด เขาจัดการหาวิศวกรและช่างรับเหมาไปบูรณะซ่อมแซม วันหนึ่งคุณแม่ชีหนู จะเรียนพระอภิธรรม เขาไปนิมนต์พระที่วัดระฆัง แล้วจัดห้องเรียนพระอภิธรรมไว้ เพื่อต่อไปจะได้ใช้เป็นที่ศึกษาของเราพระภิกษุและแม่ชีด้วย แต่หลวงพ่อพูดเปรยๆว่าจะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้เป็นสิ่งเรียนรู้ธรรมเท่านั้น เสถียรก็ขนต้นไม้ไปปลูกจนวัดร่มรื่น ถนนหนทางเข้าวัดไม่ดี เสถียรก็ซื้อรถตู้ถวายวัด เพื่อสะดวกในการขนส่งพระเณร ส่วนงานเทศกาลทอดกฐินและทอดผ้าป่าเล่า เขาเป็นเจ้าภาพเสมอ เจ็ดปีผ่านไป แม่ชีหนูคิดจะสึกหลายครั้ง แต่หลวงพ่อใช้อุบายฉุดรั้งไว้ ก่อนมรณะ ท่านฝากฝังศิษย์ก้นกุฏิกับเหล่าพระชื่อดัง ในฐานะแม่ชีเป็นผู้ช่วยเหลือวัดมากมาย และตั้งใจปฏิบัติธรรม หลวงพ่อเป็นพระอภิญญาจึงรู้จิต อดีต และอนาคตของศิษย์ จึงแนะนำซื้อที่ดินติดกับวัดเอาไว้ เหตุนี้การต่อมา แม่ชีศันสนีย์จึงก่อตั้งเสถียรธรรมสถานในสวนป่ากลางกรุง เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ ตามที่พระครูตั้งใจไว้ แน่นอน เสถียรทุ่มทุนให้มากมายมหาศาลเหมือนเช่นเคย เสถียรยังคงเป็นโยมอุปถากของแม่ชีมาตลอดเวลา ยี่สิบเก้า ปี ทุกวันนี้ เขาเป็นประธานกองทุนเสถียรธรรมสถาน โดยมีแม่ชีศันสนีย์เป็นผู้อำนวยการ เสถียรช่วยทุนและข้อคิดต่างๆ แต่แม่ชีเองก็เพ่งเพียรใฝ่ธรรมอย่างเข้มข้น จึงได้การขานรับทั่วโลกว่า สถานที่แห่งนี้ ได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทุกข์มากมายเกินบรรยาย ครั้งหนึ่ง นักข่าวสาวพูดกับแม่ชีว่า มีหลายคนพูดกันว่า ท่านทำได้เช่นนี้เพราะมีเงิน แม่ชีศันสนีย์ยิ้มอย่างมีเมตตา ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบเย็นว่า อย่างนั้นหรือจ๊ะ